เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ
เออสบายสบายดีสบายดีเออเออ แกจะมีบอลจะหักคอวะ
ร้อย พี่เพชร พี่เพชร
อะไร
ฉันจะพาเด็กผู้ชายมาอยู่ด้วยสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะ
เอาดิเอ้ย ไม่เอาบอกแล้วไงไม่เลี้ยงเด็กแล้วแกจะบ้าไง
พี่แต่แม่เด็กเขาป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนะแล้วเขาก็มีกันอยู่แค่สองคนน่ะเขาไม่มีใครจริงๆนะพี่
นี่ไงบ้านเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอุตสาหะอะไรแกก็ส่งส่งไปเถอะ
โอ๊ยพี่นั่นมันสถานพินิจไม่ใช่สถานเลี้ยงเด็ก ก็ได้ งั้น ก็เอาเงินที่ยืมฉันอะคืนมา ฉันจะเอาไปจ้างคนดูแลแทน
นี่พลอย ฉันบอกแกกี่ทีแล้ว คนเราอะต้องมีจิตใจที่เมตตา ทำไมจะส่งเด็กไปลำบากทำไมเอามาอยู่กับเราเถอะ แต่ อย่าเอามายุ่งกับฉันเด็ดขาดจำไว้เลย
ได้ น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์มานี่แล้ว
อ่ะ สวัสดีครับพ่อนี่ พ่อเขาก็มีทำไมไม่ให้ดูเองวะ
ไม่ใช่นี่ไงเด็กที่ฉันบอกอ่ะ
อย่ามาตลกแต่งตัวอย่างคนขายประกัน
สวัสดีครับคุณตา
อุ้ยตายอุ้ยตาย
นี่เขาโตแต่ตัวแต่จิตใจเขาอะเหมือนเด็กหกเจ็ดขวบเลยนะ เอ้ยแต่พี่ไม่ต้องห่วงนะเขาอะเรียบร้อยดี
โหพลอยใสครับ บ้านนี้สวยจังเลยนะครับบ้านของพลอยใสนะมีของเล่นเยอะแยะเลยครับดูเซ่
เฮ้ยเดี๋ยวพังเฮ้ยเฮ้ย้
เฮ ยตัวตาด้วยครับ
เฮ้ย
ชิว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 
ของทำมาหากินไว้เฮ้ย
เดี๋ยวของเข้านะเดี๋ยว
มันของทำมาหากิ
พอแล้วพอ เล่นหน่อยนะคะโอ้ยน้องตุ๊ดาหวัดดีจ้า
วางลงวางลงอันนี้อันนี้เล่นไม่ได้นะน้ำมนต์
หวัดดี พอดีเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ไอ้พลอย นี่ ไหนแกบอกว่ามันไม่โซนไงเนี่ยมันมันโซนเหมือนลิงเลยนะเว้ยไอ้ ไอ้ลิงยักษ์
ดูดูน้ำมนต์น้ำมนต์อยากกลับบ้านน้ำมนต์บ้านเถอะ
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะ
พี่ขอยืมใช้หัวพิสูจน์วิชาหน่อยนะที่เพิ่งเรียนมาเออเน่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 อ่าใช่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 ดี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 ฮะดีไหมดีไหมเออโอ้ย พลอยใสพาผู้ชายที่ไหนมาเนี่ยโอ้โห คนนี้ล่ำดีเว้ย
พลอยใสครับ อยากกลับบ้านครับน้ำมนต์คิดถึงแม่ครับ
ตอนนี้ แม่น้ำมนต์ไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลนะ แต่เดี๋ยวไม่อีกไม่นานนะก็หาย และอีกอย่างนะพี่เพชรเขาไม่ได้โกรธน้ำมนต์หรอกนะ
เออคนนี้สงสัยสนิทกันมากนะเออมีตบหลังตบไหล่กันด้วย เออเออ
อ๋อพี่เจ๊
เออ อะไร
เสียง เสียงแมวเจ็บคอที่ไหนร้องครับ
ไม่ใช่แมว
เสียงเสียงผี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 รอน้ำมนต์กลัวผีครับ น้ำมนต์กลัวผีครับ
อย่างนี้มันอย่างนี้มันฉวยโอกาสนี่หว่าพลอยใสปล่อยเลยนะปล่อยเลยนี่
นี่ น้ำมนต์เขาเป็นเด็กพิเศษเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
มันจะมากไปแล้วนะพลอยใสคุณให้เขากอดอยู่ได้ยังไงเนี่ยปล่อยเลยนะปล่อย
ก็เขาเป็นเด็กพิเศษไงเล่าโมโหโทโสไปทำไมเล่าเป็นเทวดาแล้วนะรู้จักระงับอารมณ์บ้างสิ
ก็ดูมันนะพี่ น่าเกลียดนะพลอยใส
ผีน้ำมนต์ได้ปล่อยน้ำมนต์
ว้ายพลอยใสกอดกับผู้ชาย
นี่ผีอีกตัวหนึ่งเว้ย
น้ำมนต์ไม่ต้องกลัวนะนี่พี่สำรวมเขาเป็นคนไม่ใช่ผี
ผีไม่ใช่คนไม่ใช่ผีไม่ใช่คน ผี ไม่ใช่ผี เหงือกยังแดงอยู่เลย
คนนะไม่ใช่ปลา
ปากแดงเหงือกแดง แต่งตัวก็สวย สวยที่สุดในโลกเลยล่ะ สวยที่สุดในโลกเลย สวยสวยจริงเลย
อย่างนี้ใช้ได้ใช้ได้ อ่าหนึ่งแอนสองสามแอน
เฮ้ย ใครตีอะไรวะ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ โนโค ไม่ มานี่มานี่
เออน้ำมนต์จะเตะนะครับเตะนะครับ พี่เพชรพี่เพชรลบตลกมากเลยครับผมลบตลกพี่เพชรตลกมากเลยครับ
ตลกมาก ตลกมากใช่ไหม โดน
ตลกอีกแล้ว
ไป ไปจะไปมันไป
ว้า พี่เพชรกางเกงหลุดพี่เพชรกางเกงหลุดพี่เพชรตลกที่สุดในโลกเลย พี่เพชรพี่เพชรทำไมครับพี่เพชรตลกมากเลยครับ
กางเกงหลุดเนี่ยดี จะได้เตะให้มันถนัดหน่อย ไปด้วย
นี่หยุดนะนี่นี่พี่เพชรพี่เพชร เอ่อ
ดีใจเลยเก่งมากเลย
นี่อะไรเนี่ย
อะไรอะเหรอก็แกดูมันทำ มันทำให้สกู๊ปปี้ดูต้องโผล่ออกมาหน้าโมโหไหมเตะสักทีดีกว่า
นี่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 หยุดหยุดนะนี่น้ำมนต์น้ำมนต์
พี่เพชรกางเกงอะไรหลุด
น้ำมนต์ออกออกไปรอข้างนอกก่อนเร็ว
ไปรอข้างนอกก่อนน้ำมันไปรอข้างนอกก่อนน้ำมันไปรอข้างนอกก่อน
ไปเร็วเร็ว
น้ำมันไปรอข้างนอกก่อน
ไป ไป
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา